มาอย่างเนาะจ้าหัวหน้าจ้า
ตอนนั้นมันฮ้อนหลายเนาะ
ซื้อดอกไม้ซื้อต้นไม้
มันฮ้อนแล้วมันเป็น
โอ้ยมันจะจัดสวน
เป็นคนที่ชอบต้นไม้
ตายก็มี
จากจัดสวนพี่น้อง
ไม่ตายไปเก็บทิ้ง
เอาคืองามแท้อันนี้ต้นนี้อย่างนี้ครับ
อันนี้ปิ๊กหางกระรอก
โอ้
เพลิดเพลินบันเทิงใจกับหัวหน้าหนูนะคะ
ถึงเนี่ย
โอ้ย
ต้นไม้อยู่ชัยภูมิพี่น้องหลายแห้งมีแต่งามๆทั้งนั้นเลย
มันกำลังปืนต้นใหม่แต่ว่าคันแทง
ขยายออกมาข้างหลังหลายเนาะ
ว้าว หืม สตรอเบอรี่หรือเปล่า
เอาพี่เอาพี่เอาพี่
อืม
ค่ะยังได้จ้ะ
อืม
เขาจะสร้าง
อยากได้ต้นอะไรเนาะ
ต้นอะไร
ไปปลูกหน้าบ้านเนี่ยไปปลูก
สน
ไปปลูกไปปลูกข้างๆโดมเนี่ย ต้นนี้เนี่ย
อ๋อ สวยเด้ล่ะแต่ว่ามันต้นใหญ่บ่ โอ้สนใจต้นนี้ด้วยจ้ะหัวหน้าหนูสนใจต้นนี้
ไปดูอีก
ชมพู มะนาวก็มี โอ้ โอ้ เพลิดเพลินบันเทิงใจกับพี่บอม
เอาต้นอันนั้นเนี่ย
ต้นอะไร <laughs> อยากได้ต้นอะไร
ต้นที่ย้วนหลังอันนั่นเฮาน่ะ หลังอัน
ต้นยางนะ
ผู้ศรีสุโธเฮาน่ะ
มันก็คือสี่ต้นแล้วจะสิต้นได้หรือ
ไอ้คืออย่างนั้น
จะสิชื่อหยัง
ก็บ่ฮู้จักชื่อเนาะ แต่เก่านี้งามอยู่ว่ะนี่ไง โอ้ยตัวนี้ใหญ่
เอ่อ
ยางดำ
ชมชมพูนพรัตน์
ยางดำ
งามงามไหมครับ
ยางดำจ้ะ
เขาเอาไปใส่เพราะว่าอาจารย์มันสวย
แม่นบ้านกาแฟ
อย่าเอาไปใส่ออฟฟิศไหม
คาเฟ่
เอาไปใส่ออฟฟิศไหมพ่อนี่
รุ่นรุ่นหนึ่งสองร้อยเดี๋ยวนี้รุ่นละร้อย
เอาไปใช้ออฟฟิศไหมว่าซั่นพี่น้องสาสาธุ
คนใจแฟนจะทำออฟฟิศให้กับ
หัวหน้า
ผู้จัดการ
ทีมงาน
นี่
บริหาร ฟรีกันเลยเดี๋ยวออฟฟิศแล้วมาเอา
นี่ใส่กระถางใส่กระถางขาวข้างใน นกเขาบ่ค่อยสนใจเรื่องแบบนี้หรอกเพราะว่าเขาบ่มีความรู้เรื่องนี้
เขามีความรู้เรื่องอย่าง
เนี่ย
เขาจะมีความรู้เรื่อง
ต้นนี้สวย
เรื่องอะไร
เอ่อ ที่นั่งเก้าอี้ม้าหินอ่อน
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ
ถ้าหากว่าทีมงานหรือว่าผู้ใดสนใจก็
อันเดใจเฮาเด้อ
อ๋อติดต่อนบได้ใช่ไหม
ใส่
ต่อ
ติดต่อนบได้นะคะ
อ๋อเอานบขายขายเก้าอี้เตี่ย
ต่อทุกคนได้
ขายเก้าอี้
เอาสั่งมาเถี่ย
นกจะมีความรู้เรื่องนั้น
นี่เราเห็นแล้วนี่ นี่ครับต้นนี้
อาจารย์ช่วยโชค
รวยโชค
อ๋อมัน
โอ้ยสมพ่อพอโชคแล้วมาหาข่อยเนาะ
อ่ะ
เอารวยโชคหนึ่งครับ
ค่ะ
มหาเศรษฐี
หุยมหาเศรษฐีพะนะ เลิศไม้มงคลทั้งนั้นเลย นี่เสริมทรัพย์ เสริมทรัพย์นี่ต้นเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าร้อยให้ร้อยห้าสิบกันจ้ะ
โอ้เอาต้นหนึ่ง
อุดมทรัพย์ก็มี บัลลังก์เงินก็มี
เสริมทรัพย์เนี่ย
ค่ะเอาต้นใดดี
ต้นใดดีวะ ต้นไหนมันสวยเลือกมันเป็น
ต้นนี้ก็สวยนะว่า
นั่นเออนี่นี่นะครับ
นี่ต้นนี้สวย เนี่ยสวย
เลิศ
ได้ไปแล้วสองต้นนะคะ
ไหนสองต้นไหนดูซิ
นี่
กล่องซ่องไปต้นเนาะของต้นใด
นี่จ้า หัวหน้าเขาได้สองต้นนี้
<laughs>
โอ้ยเหลือสแลนเต็น
เอาไม้มงคลเข้าบ้านแมน
เอาไม้มงคลเข้าบ้าน
หลังจากที่ออฟฟิศเสร็จก็ซื้อมันจะสวยเอาต้นไม้ไว้ที่ใช่
เออ นี่ ง่ายไม่รู้
แล้วมันจะเข้าไปในเดียว
ไป
ใบหน้าเศรษฐีใหม่
ไปใจงามๆครับพี่น้อง
บัลลังก์เงินก็
เดี๋ยวขอเลือกต้นใหม่ก่อนครับ